อายุ ห้าสิบเอ็ด ขออยู่ตัวคนเดียวจนแก่ ชีวิตล่าสุด หนึ่ง มาฬิศ เคยหลงผิดจนเกือบสิ้นชื่อตลอดกาล อีกหนึ่งอดีตพระเอกละครพื้นบ้านที่หลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี สำหรับหนึ่ง มาฬิศ เชยโสภณ ซึ่งเคยมาย้อนเปิดใจช่วงที่ละครทำเรตติ้งได้สูงสุดถึง สิบเก้า และแจ้งเกิดจากละครจักรจักรวงศ์วงศ์ แต่เมื่อถึงจุดที่ละครพีคสุดชีวิตกลับดิ่งลง เสียทั้งคุณพ่อคุณแม่ไม่มีงานจนหลงผิดถูกตำรวจจับทำให้คิดได้ จนมาถึงปัจจุบันในวัย ห้าสิบเอ็ด ปี ย้อนไปตอนที่หนึ่งมาฬิศ เชยโสภณ ออกมาพูดทุกประเด็นในรายการคุยแซ่บโชว์ อย่างหมดเปลือก เล่าว่าตอนเข้ามาก็เล่นละครทั่วไป ผ่านไป สาม ปีก็มาเล่นจักรวงศ์ เล่นเป็นพระเอกก็มีฐานคนดูจากละครแล้วส่วนหนึ่งด้วย ละครเช้าเป็นละครที่คนดูดูเยอะมากเป็นปกติอยู่แล้ว ก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องที่มาเล่นมี feedback ที่ดี เรื่องที่เรตติ้งเยอะที่สุดคือดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง ตอนนั้นถือว่า peak มากประมาณ สี่ถึงห้า ปี ช่วงนั้นถ่ายจักรวงศ์ ละครเย็น ละครหลังข่าวด้วย นั่นคือ peak สุดเลย พอหลังจากนั้นหมอบอกพ่ออยู่ได้ประมาณ หก เดือน เราก็ช็อก แต่ก็รักษากันไปตามอาการ คุณแม่เครียดด้วยความที่เป็นเบาหวานความดัน แล้วก็เป็นอัมพฤกษ์ครึ่งหนึ่ง จากคุณพ่อที่เป็นอยู่ก็มีแรงลุกขึ้นมาดูแลคุณแม่เฉย อยู่ได้จนเลย หก เดือน จนคุณแม่เริ่มดีขึ้น ประมาณ เก้า เดือนพ่อก็ไป คุณแม่หลังคุณพ่อ สอง ปี มันเป็นความอ่อนแอของเราเอง มันเหมือนเป็นการหนี ตอนพ่อเสียก็มีเงินที่เป็นมรดกตกทอดมาให้ เรามีเงินส่วนตัวด้วย เริ่มทำธุรกิจด้วย ปรากฏว่ามันไม่สำเร็จ สุดท้ายก็หมดเงินไปกับตรงนั้น แต่เราก็คิดว่าไม่เป็นไร เรายังมีงาน ละครมันคงเลี้ยงชีพเราต่อไปได้ เราก็มีความคาดหวัง แต่ปรากฏว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เราพีคสุดๆ ละครแน่นสุดๆ แล้วก็หายไปเลย ไม่มีเลยยาวๆ งานก็ไม่มี คิดลบแหละ แต่ก็ยังใช้ชีวิตปกติ เงินก็หายไปเรื่อยๆ ที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยา เพราะเราหนีปัญหา ใช่ครับ ถือเป็นเรื่องที่ดีนะ เราไม่รู้ว่าถ้าตำรวจไม่มาจับเรา เราจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน โดนจับไปอยู่ในห้องขัง ซึ่งช่วงเวลาที่ทำให้เราคิดเรื่องราวเก่าๆ กลับเข้ามา อะไรที่แม่เคยสอน เคยพูด พอสติกลับมาปุ๊บทุกอย่างมันกลับมาเร็วมาก นอกจากนี้เจ้าตัวยังเคยไปโพสต์ขายที่ดิน มรดก ยี่สิบ ล้าน ผ่านทางกลุ่มขายของชื่อดัง โดยได้กล่าวว่าอยากจะขายของกับเขาบ้าง ไม่รู้จะขายอะไร จนเมื่อรื้อบ้านไปเจอมรดกพ่อแม่ เป็นโฉนดที่ดินติดแม่น้ำปิง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ จำนวน เจ็ด ไร่กับ สองร้อยแปดสิบ ตารางวา ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆนะคะ